ดก็ร้อนดีคักจ้ามื้อนี้ จักแม่นเอาความร้อนมาแต่ทางใด แดดก็คือจั่งบ่แรง แต่ก็บ่รู้ว่ามาแต่ทางใดเนาะ อันนี้ก็มาฮอดคอกคือเก่าล่ะจ้ะ เพราะว่างัวอยู่นี่เนาะ พู้น กินนมแล้วหว่างหั้นนะ ก็เฮ็ดอิหยังมื้อนี้ต่อ เอาหัวสีหลบไปหลบมาอยู่ สิออกมาบ่น้อ <laughs> นินจาน้อย นั่น นั่น สงสัยมาลัดหม่องย่างออกบ่จักคือ จั่งบ่ได้ออก ได้เบิ่งแบบชัดชัดเลย ว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังอยู่ <laughs> แนมไปแนมมา เอา สิเฮ็ดจั่งใด สิออกอยู่บ่ หรือบ่ออก <laughs> เอา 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 สงสัยคันบ่จักคือ ค่อยค่อยแหน่เด้อ ตาเดะนั่น <laughs> ออกบ่ ออกบ่ สิออกหรือบ่ออก <laughs> มีแต่นินจานี่ล่ะที่อยู่ให้หยอก บางเทื่อก็ย่างหนี ใหญ่ขึ้นก็คือสิอันนี้ดีคัก ก็คือสิใหญ่ดีคัก น่ะ แนมหาอัน ว่าเสียงมาแต่ทางใด <laughs> เอ้า บ่ไปไสซ้ำ ยืนอยู่นี่ล่ะ <laughs> ยามออกมาพัดสิดื้อบัดนี้ เอ้า ย่างไปไสน้อ หาดมไปเรื่อยเรื่อย บ่มีแนวเฮ็ดก็ยืดขายืดแข้งอยู่แบบนี้ล่ะ <laughs> สงสัยเลาะกินหญ้าครบซุหม้องแล้วล่ะคิดว่านี่ จั่งบ่คิดว่าสิออกมาทางนอกเลย กับอันพวกเอื้อยเอื้อยเพิ่นบ่ได้ออกมา เพิ่นก็บ่ออกปานใด เพราะว่าสิบ่มีคนหยอกนำนะ คันบ่มีเอื้อยก็บ่มีตัวหยอก อ้าว ออกมาเฉย ว่าแต่สิบ่ออก <laughs> สิไปไสน้อบัดนี้ เอ้า ย่างเอา ย่างไปแหม <laughs> เว้าผิด <laughs> มากินหญ้าแล้ว เห็นว่าตัวน้อยน้อยบัดนี้กินหญ้าดีดีเดะ พู้น พู้น กินดีคัก อ้าว ไป กินไป บ่อึดบ่อยากดอกหญ้าแถวนี้ก็ได้ หลายอยู่ อ้าว กิน <laughs> พู้น อันพวกเอื้อยๆ ยังบ่ทันได้กินหญ้า แต่เพิ่นนั่นกินแล้ว นั่น นั่น โอ้ กินดีคัก <laughs> เป็นหยังคือเว้นล่ะบัดนี้ คือบ่กัดให้มันเบิด สงสัยเลือกบ่จัก อาจสิมี หญ้าแก่กับหญ้าอ่อนก็ได้ ปนกันแถวนี้ นั่น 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 <laughs> โอ้ เอา กินเข้าไป อิ่มอยู่ดอกตัวหนึ่ง ส่ำนี้นะ พู้น หม้องนี้ก็มี อ้าว กินไป คันเล็มหม้องนี้แล้วก็ไปเล็มอยู่หม้องใหม่ต่อ ซุมเอื้อยเพิ่นบ่ค่อยมาหม้องนี้ มีแต่ไปหม้องพู้น ลานหญ้ากว้างกว้างพู้น ตัวที่เป็นน้องก็เล็มหม้องนี้ให้เบิด อ้าว <laughs> ซนฮอดไม้บัดนี้ เอ้า เอ้า หลกพร้อม ไปไสน้อบัดนี้ ไปเรื่อยเรื่อยล่ะ เอ้า <laughs> เอาเข้าไป กินเข้าไป กัดบ่ขาดก็ดึงเอา <laughs> เอ้า บัดนี้ ถอย แล้วเฮ็ดจั่งใดต่อ <laughs> เลีย <laughs> สงสัยคันบ่จักคือ เลาะไปกินหม้องอื่นแหน่ปะ อย่าเลาะแต่หม้องเดียว แนมหาแต่เอื้อย เอื้อยบ่มา เอ้า <laughs> โอ้ เสยตลอดเว้ย เอื้อยบ่ออกมาเพิ่นก็นิ่งติล่ะบัดนี้ บ่มีหม้องไป <laughs> เบิ่งงัวน้อยกินหญ้ามันก็ม่วนตั่วล่ะ <laughs> คันบ่มีงัวน้อยก็จักสิเบิ่งอยู่หม้องใดเนาะ บ่เคยมีงัวน้อยจักเทื่อ ปานนี้ก็จั่งได้เห็น ก็ต้องอันนี้แหน่ล่ะ ก็ต้องเห่อแหน่ นั่น มีแต่งัวใหญ่ <laughs> กำลังเคยมีงัวน้อยนำเขา ก็ธรรมดาล่ะ นั่น ตัวนี้ก็ถือว่าน้อยอยู่ แต่หากน้อยบ่ท่องัวนินจา งัวนินจาน้อยกว่า <laughs> หาเล็มหญ้าแห้ง แม่ยังบ่ทันได้ปล่อยออก เพิ่นก็ว่าสิปล่อยอยู่มื้อนี้ แต่ก็บ่รู้ว่าตอนใด มาเบิ่งฮอยงัวเล็มมื้อวาน ก็สิขึ้นเร็วแหน่อยู่ดอก เพราะว่ามันเป็นหญ้าธรรมชาติ หญ้าตัวใหม่อาจสิป่งขึ้นมา ส่วนหญ้าเก่าตัวมื้อวานอาจสิป่งบ่เร็วปานใด เพราะว่างัวกัดเนาะ ป่งยากแหน่เติบอยู่ น่ะ มาเบิ่งม้าล่าบัดนี้ เอื้อยนินจาเด้นี่ เอื้อยของนินจา ต่างกันแฮงสี <laughs> พู้น กินเข้าไป แม่ยังบ่ทันได้ว่าง กำลังสิไปแล้วล่ะ แบกเข่งไปล่ะ เอ้า ดอกฮักคือบ่ยืน <laughs> ดอกฮักบ่ยืนแหม เอา เล็มต่อ เล็มต่อ บ่แม่นเห็นแม่แบกเข่งไปแล้วสิบ่เล็มได๋ เออ จั่งซั้นแหน่ <laughs> เล็มให้มันเบิด โอ้ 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 <laughs> ว่าแต่สิเฮ็ดอิหยัง เมบซ้ำ พู้น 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 คันได้เล็มนี่น้องก็บ่ท่อเดะนี่ เอื้อยเล็มเก่งกว่าอยู่ ก็แนวปากบ่ส่ำกันเนาะ งัวน้อยกับงัวใหญ่ พู้น เบิ่ง เบิ่ง กินเข้าไป <laughs> อ้าว ไปละ โอ้ หม้องนี้ก็คือหม้องดังไฟให้งัวอีกหม้องหนึ่ง มันก็เฮ็ดดีเติบอยู่ดอก ฝนตกก็สิบ่ถูกเดะนี่ เพราะว่าเพิ่นอันนี้ไว้อย่างดี ใช้สังกะสีเก่านี่ล่ะมาอันนี้ไว้ นั่น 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 ย่างไปประจำที่ละ อีกบ่ดน <laughs> อีกบ่ดนก็ได้กิน ไปแล้ว แนมละบัดนี้ <laughs> หญ้ายังบ่ทันได้มา แนมทางละ บ่ดน บ่ดน แนมดีดีเด้น่ะ <laughs> นี่ <laughs> โอ้ ไปเบิ่งงัวนินจาต่อก่อนบัดนี้ <laughs> หยอกหยังน้อ เอ้า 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 ซนเสาล่ะ มาซนแต่เสาหม้องนี้ เบิดแต่ซนก็กินหญ้า อ้าว อ้าว ได้บ่น้อ ซนได้บ่น้อ <laughs> พู้น พู้น นั่น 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 ก็ตามประสางัวน้อยล่ะเนาะ <laughs> ยังบ่ทันได้มีหมู่ อยู่บ่ดนดอกหมู่ก็เกิดละ แต่ตอนนี้เล่นตัวเดียวก่อน เพื่อความสนุก <laughs> อ้าว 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 เอาเข้าไป เล่นเข้าไป อ้าว นั่น นั่น <laughs> โอ้ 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 หมู่ออกมาว่าสิลืมเสาแล้วเนาะ <laughs> หยอกแต่กับหมู่แล้วบัดนี้คันหมู่ออกมา อ้าว เอาเข้าไป เอา <laughs> เบิดแนวเฮ็ดอีหลี อ้าว กินหญ้าต่อบัดนี้ ซนเสาใหม่ก็กินหญ้าต่อ เอ้า บัดนี้หมุนไปเรื่อยๆ ล่ะ <laughs> หากินแต่หญ้างามๆ หญ้าแถวคอกก็สิงามแหน่อยู่ คันบ่แม่นแถวคอกก็บ่ปานใดดอก คันอยู่ไกลไกลคอก เพราะว่าน้ำในคอกงัวอาจสิไปบ่ถึงก็ได้ ก็เลยบ่ค่อยงามปานใด ก็สิมีเหลืองๆเขียวๆแหน่ แต่หม้องนี้นี่ติ มีแต่อันเขียวๆ พู้น เบิ่งเพิ่นกิน คันใหญ่กว่านี้อีกก็สิอันนี้อยู่ดอก <laughs> คันใหญ่กว่านี้เกลี้ยงนาแถวนี้บ่เหลือ แม่นก็สิบ่ย่างไปไสดอกบัดนี้ เพราะว่าหญ้าหลายแรงแถวนี้ แต่คนก็สิย่างแหน่อยู่ ย่างไปเรื่อยๆนี่ล่ะ เพื่อบ่ให้เจ้าของได้นั่งอยู่ซื่อๆ บ่คร้านแน่นอน <laughs> เลาะอีกก่อนคราวหนึ่ง <laughs> ไปเบิ่งซุมใหญ่ แม่เพิ่นก็ไปเกี่ยวหญ้ามาให้งัวแล้วล่ะ แต่ยังบ่ทันได้แล้ว เกี่ยวไปนำคุยธุระไปพร้อมเพิ่นก็ได้ ธุระหลายแรงแต่ละมื้อ บ่อย่างหนึ่งก็อย่างหนึ่ง เวียกก็มีบ่อึด <laughs> เวียกก็ได้ เบิ่ง พู้น ได้ยินแต่เสียงเหี่ยว <laughs> เหี่ยวโพดเหี่ยวโพ ประมาณบ่ายพู้นละ เพิ่นจั่งสิปล่อย แต่ตอนนี้เอาหญ้าให้ก่อน รองท้องไว้ จั่งสิบ่หิวแรงนะ ปล่อยออกไปก็เพื่อให้งัวได้แล่นหยอกกันไปก่อน จั่งให้มันกินก็ได้ <laughs> ยืนท่าหญ้า <laughs> น้ำตาไหลล่ะ เป็นอิหยังบุนี่ สงสัยแมงวันแยะ <laughs> แมงวันเจาะตา ก็เลยมีน้ำตาออกแหน่ มีแต่แมงวันล่ะอยู่ในนี้ก็ได้ พู้น ท้องฟ้าก็เป็นตาตกโพโลฝน <laughs> แนมเบิ่งแล้ว นั่น หันไปแต่ทางเดียว คันคนย่างไปทางใด งัวก็สิหันไปแต่ทางนั้น เบิดทุกโต <laughs> ดูหันคัก เอ้า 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 ย่างวนอยู่แถวนี้ล่ะ มื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าตัวใดสิโชคดีแหน่ สิได้ย่างไปกินหญ้าอยู่ทางนอก เพราะว่าตอนนี้ส่วงก็เห็นชัดเลย งัวตัวใดก็ได้ ที่ว่าอ้วนอีหลีก็ยังเห็น นั่น มันกินหญ้าหม่องเก่าอีกล่ะ <laughs> พู้น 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 เบิ่ง เบิ่งเพิ่นดึง <laughs> อิ่มก่อนแม่ ก็ยังเข้าไปกินนมนำแม่เฉยอยู่ <laughs> พู้น เบิ่ง แนมแล้วบัดนี้ แนมหยัง <laughs> โอ้ เดี๋ยวกิน เดี๋ยวเลีย นี่ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้ะ มาถ่ายเอาตอนเช้าเอา ลางเทื่อตอนบ่ายมีอิหยังเกิดขึ้นก็จั่งสิมีคลิปเนาะ ถ่ายเอาแต่ยามเช้า ย้านฝนตกยามบ่ายก็ได้ เดี๋ยวสิคิดยาก กับอันเรื่องผ้านำหั้นนะ ตากผ้าไว้ ย้านบ่แห้งง่าย แดดก็แฮ่งบ่มีอยู่ บ๊ายบายจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่